สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อมไมโครเวฟนะครับของ sharp นะครับรุ่น R สองร้อยยี่สิบ นะครับ ตอนนี้อาการของมันก็คือแค่เสียบปลั๊กนะครับ ตัวถังมันร้อนร้อนทั้งหมดเลยนะครับ ร้อนร้อนมากเลย ก็จากการสันนิษฐานก็น่าจะเป็นที่ผมว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้ครับ ตัว timer มัน เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนดูนะครับว่ามันจะหายไหม ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ก็คือมันต้องขันน็อตออกนะครับ อันนี้ผมขันน็อตไปแล้ว นะครับข้างลูกค้าเข้ามา นี่ครับตัว timer มัน เดี๋ยวเรามาลองมาเปลี่ยนตัว timer ตัวนี้ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูนะครับตัวนี้ สักครู่ครับ โอเคนี่นะครับตัวหน้าตา timer มัน ของเดิม ก็คือ มันกิ้งๆมันได้นะแต่ว่า มันร้อน ตลอดมันเหมือนมันมันมันไม่ตัดนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวใหม่ใส่ดู นี่ก็นี่นะครับ timer ตัวใหม่ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนดูว่ามันจะหายไหมนะครับอาการนี้ การเสียบแค่เสียบปลั๊ก ตัวเครื่องร้อนจีเลยนะครับ ใส่ให้มัน เหมือนเดิมนะครับ สักครู่นะครับ มันหล่นไปนิดนึง เดี๋ยวเนี่ยครับใส่เรียบร้อยก็ขันน็อต สามตัวเหมือนเดิม ใส่เรียบร้อยนะครับ เลื่อนได้ อ่าเดี๋ยวเรามาใส่กลับเลยนะครับ มาเทสกัน เรียบร้อยก็ ใส่สายเหมือนเดิมนะครับ โอเคอันนี้ใส่สายเรียบร้อย เรามาลองใช้กันนะครับลองเวฟน้ำดูนะครับ ลอง เสียบไฟเทส โอเค ลองที่ไฟต่ำๆก่อนนะครับดู โอเคนะครับเดี๋ยวมาต่อนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้มันเปิดไม่ติดนะครับ ลอง วัดฟิวดูแล้วนะครับก็คือ ฟิวตอนนี้มันขาด เครื่องมันน่าจะร้อนนานเกินแล้วมันมันเหมือนมันขาดไปเลยนะมันช็อตไปเลยนี่ครับ ขาดไปแล้วฟิวตัวนี้ ก็เลยเดี๋ยวเราเมื่อกี้ไปหาฟิวมาใหม่ แบบเดิมตอนนี้มันหมดพอดีก็เลยผมก็ใช้ฟิว ธรรมดาเลยครับใส่เข้าไป ให้ค่าแอมเท่ากันนะครับหรือมากกว่า ได้เล็กน้อยนะครับ อย่าให้มันเยอะเกินเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็คือเอาฟิวนี่อันเก่าออกเลย นี่ครับ ฟิวเดิม มองเห็นไหมครับ มันเดี๋ยว ค่า หกแอมป์กว่า เดี๋ยวเรามาใส่นี่ผมมี ตัวนี้สิบแอมป์ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ โอเคใส่เรียบร้อยนะครับ เรามาลองใหม่ เมื่อกี้มันเปิดเครื่องไม่ติด แล้ว มันน่าจะช็อตไปแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนที่จะมาถึงผม โอเคนะครับเครื่องทำงาน ฟังจากเสียงเครื่องทำงานเรียบร้อย รอรอนะครับว่ามันจะตัดหรือเปล่า แล้วน้ำจะร้อนไหม สักครู่นะครับผม ปรับไว้นาทีกว่าๆ โอเคนะครับ ตอนนี้ตัดเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำร้อนไหม โอเคครับ ผ่านครับ น้ำร้อนจีเลย ก็ สรุปนะครับ ก็คืออาการที่ว่า เสียบไฟทิ้งไว้แล้ว ตัวเครื่องร้อน ร้อนแบบร้อน ร้อนมากๆนะครับ เปิดฝาดูข้างในก็ร้อนนะครับ คือตัวเสียก็คือตัว timer ตัวนี้นะครับ timer ตัวนี้ น่ามันน่าจะมันน่าจะ ค้างอยู่แล้วมันไม่ตัดนะครับ มันเหมือนเครื่องทำงานตลอดเวลา เสียบตอนเหมือนตัวนี้น่าจะเสียบทิ้งไว้ยาวครับ คือร้อนมาก เหมือนกระแสมันสูงไปแล้วก็ มันเลยช็อต ฟิวส์ตัวนี้เลยขาดไป ดีนะมัน safety ไปในตัวครับ แต่ถ้าฟิวส์ตัวนี้ไม่ตัดก็น่าจะเป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับอาการนี้ ถ้าของใครเป็นอยู่นะครับ ก็เปลี่ยน timer ตัวนี้ หายครับ ผม confirm ครับ ผมลองเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เราแค่ปิดฝานะครับ ปิดฝามันเหมือนเดิมใส่น็อตให้ครบ แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็สงสัยอะไรก็เม้นคอมเมนต์ถามได้นะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมมาตอบให้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ